สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะ คุณโน้ตกลับมาแล้วนะคะเจ้าหญิงแห่งวงการโยคะ นุ่นจิค่ะมาอยู่กับเราวันนี้วันนี้นะคะคุณโน้ตจะสอนในเรื่องของการไหว้พระอาทิตย์เนาะบางทีนะคะเวลาเวลาเราตื่นขึ้นมาหรือว่าเวลาเราไม่อยากจะฝึกท่ายากๆเราสามารถฝึกท่าไหว้พระอาทิตย์ได้นะคะ ท่าไหว้พระอาทิตย์เซตนี้จะเป็น คลาสสิกก็คือเป็นแบบดั้งเดิม traditional นะคะเวลาเราฝึกหัตถโยคะเราจะชอบไหว้พระอาทิตย์ท่านี้นะคะก็หรือว่าภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า sun salutation step นะคะคือก้าวขานะคะ อันนี้ beginner ก็ทำได้นะคะคุณโน้ตจะแนะนำง่ายๆนะคะเราจะมีสอง option บางคนชอบทำ plank ให้ทำ plank บางคนไม่ชอบทำ plank ก็ไม่ต้องทำ plank นะคะเดี๋ยวคุณโน้ตจะสอนก่อนว่าเรามันจะเป็นอยู่อ่ามันมันมันจะมีลักษณะยังไงมันจะเริ่มยังไงนะโอเคเริ่มเลยค่ะ ขึ้นไปยืนอยู่บนหัวเบาะนะคะเท้าชิดติดกันไว้โอเคมือสองข้างพนมไว้กึ่งกลางหน้าอกค่ะ หายใจเข้าค่ะยกมือพนมสูงเอนหลังใครเอนหลังไม่ได้ไม่ต้องเอนนะคะยืดขึ้นมาแค่นี้ก็พอหายใจออกค่ะโน้มตัวลงไปมือวางพื้นลำตัวแนบหน้าขาถ้าตึงเข่ามากงอเข่าได้เลยนะคะ หายใจเข้าเตะขาขวากลับไปด้านหลังไกลๆเลยค่ะและเอาเข่าขวาวางพื้นสังเกตเข่าซ้ายกับข้อเท้าซ้ายนะคะให้อยู่ในแนวเดียวกันมือแตะพื้นยืดหน้าอกหย่อนก้นลงไปค่ะเวลาหย่อนก้นลงให้รู้สึกนะคะว่าก้นค่ะด้านซ้ายของเรามันยืดออก option แรกนะคะ หายใจออกค่ะเตะขาซ้ายกลับไปด้านหลังไปเป็น downward dog เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะเข่าวางพื้นอกคางวางพื้นแอนหลังเป็น X point หายใจเข้าค่อยยกหน้าอกขึ้นมาเป็นคอบราค่ะหัวไหล่ห่างหูหนีบข้อศอกเข้านะคะพยายามผ่อนคลายหัวไหล่ผ่อนคลายก้นให้ได้นะคะเวลาอยู่ในคอบรา หายใจออกค่ะยกก้นขึ้นกดศีรษะลง downward dog เมื่อกี้เราก้าวเท้าขวาใช่ไหมคะเราต่อไปเราก้าวเท้าขวาเหมือนเดิมหายใจเข้าเตะขาขวาไปด้านหน้าค่ะเท้าอยู่ระหว่างมือเข่าซ้ายวางพื้นหย่อนก้นยืดหน้าอกขึ้นเข่ากับข้อเท้าอยู่ในแนวเดียวกันนะน้ำหนักกดลงไปที่ส้นเท้าอย่าให้น้ำหนักลงข้อเท้า หายใจออกค่ะเตะขาซ้ายมาหาเท้าขวาค่ะเท้าชิดติดกันโน้มตัวลงไปยกก้นสูงถ้าตึงมากงอเข่านะคะ หายใจเข้ายกมือพนมสูงเอนหลัง หายใจออกกลับมาตรงกลางลดมือพนมหน้าอกค่ะ นี่คือหนึ่งรอบนะคะ เราจะทำต่อไปนะ ดูนะคะ หายใจเข้ายกมือพนมสูง เอนหลังค่ะ หายใจออกโน้มตัวลงไป มือวางพื้น ลำตัวแนบหน้าขา ยกก้นสูง หายใจเข้าค่ะเตะขาซ้ายกลับไปด้านหลังไกลๆ เข่าซ้ายวางพื้นหย่อนก้นยืดหน้าอกค่ะ หายใจออกก้าวขาซ้ายกลับ ไอ้ขาขวาค่ะกลับไปด้านหลัง downward dog เข่าวางพื้นค่ะ อกคางวางพื้น หายใจเข้าค่ะยกหน้าอกขึ้นค่ะ คอบราท่างูค่ะ หัวไหล่ห่างหูผ่อนคลายก้นหนีบข้อศอกเข้า หายใจออกยกก้นขึ้นกดศีรษะลง downward dog ค่ะ หายใจเข้าเตะขาซ้ายไปด้านหน้าเท้าอยู่ระหว่างมือ เข่าขวาวางพื้นค่ะ หย่อนก้นยืดหน้าอก หายใจออกค่ะก้าวขาขวาชิดขาซ้าย โน้มตัวลงไปค่ะ หายใจเข้ายกมือพนมสูงเอนหลัง หายใจออกลดมือพนมไว้ที่หน้าอกค่ะ ลดมือลง นี่คือ option แรกนะคะ ถ้าเราไม่อยากทำท่า plank ถ้าใครมีอาการบาดเจ็บข้อมือนะคะ option ต่อไป option ที่สอง เราจะทำท่า plank นะ ลองดูค่ะ ขึ้นมายืนอยู่บนหัวเบาะเหมือนเดิมค่ะ หายใจออกค่ะมือพนมสองข้างไว้กึ่งกลางหน้าอก หายใจเข้ายกมือสองข้างค่ะ ไปบนเพดานเอนหลังตามองตามปลายนิ้วมือ อย่าลืมหน้าท้องนะ หายใจออกลดมือวางพื้นค่ะ เตะขา forward fold ลงไปก่อน คุณโนตรีบนิดนึงค่ะ หายใจเข้าค่ะ เตะขาขวากลับไปด้านหลังไกลๆ เข่าขวาวางพื้น หย่อนก้นยืดหน้าอกค่ะ น้ำหนักไม่อยู่ที่ปลายนิ้วมือนะ น้ำหนักอยู่ที่ส้นเท้า หายใจออกเตะขาซ้ายกลับไปด้านหลังอยู่ในท่าแพลง เห็นไหมคะ เข่าวางพื้นค่ะ อกคางวางพื้นค่ะ แอนหลัง หายใจเข้ายกหน้าอกขึ้นมาค่ะ ท่างู หายใจออกยกก้นขึ้นค่ะ กดศีรษะลงค่ะ downward dog หายใจเข้าเตะขาขวาไปด้านหน้าค่ะ เท้าอยู่ระหว่างมือ เข่าซ้ายวางพื้น ยืดหน้าอก หายใจออกค่ะ ก้าวขาซ้ายเข้าไปหาขาขวาโน้มตัวลงไปค่ะ หายใจเข้ายกมือพนมสูง เอนหลัง หายใจออกลดมือลงค่ะพนมไว้ที่อกค่ะลดมือสองข้างวางข้างลำตัว ไปต่อนะขาซ้ายค่ะ หายใจออกมือสองข้างพนมไว้กึ่งกลางอก หายใจเข้าค่ะยกมือพนมสูงเอนหลังอย่าหักหลังนะ หายใจออกโน้มตัวลงไปมือวางพื้นลำตัวแนบหน้าขา หายใจเข้าตาเตะขาซ้ายกลับไปด้านหลังไกลๆเข่าซ้ายวางพื้นยืดหน้าอก หายใจออกค่ะก้าวขาขวากลับไปด้านหลังอยู่ในท่าแพลง เข่าวางพื้นอกคางวางพื้นยังกั้นหายใจนะคะตุดนี้ หายใจเข้ายกหน้าอกขึ้นค่ะคอบบราหัวไหล่ห่างหู หายใจออกยกก้นขึ้นค่ะกดศีรษะลง downward dog หายใจเข้าเตะขาซ้ายไปด้านหน้าไกลๆเข่าขวาวางพื้นยืดหน้าอกขึ้น หายใจออกค่ะเตะขาขวาชิดขาซ้ายโน้มตัวลงไปค่ะ หายใจเข้ายกมือพนมสูงเอนหลัง ลดมือสองข้างพนมไว้ที่หน้าอกค่ะ โอเคเก่งมากค่ะนุ่นจี จบแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นท่าไหว้พระอาทิตย์ง่ายๆนะคะลองไปทำดูนะคะครูโน้ตจะชอบทำท่าไหว้พระอาทิตย์เวลาที่ครูโน้ตมีอาการบาดเจ็บ ครูโน้ตรู้สึกว่าถ้าไหว้พระอาทิตย์หนึ่งร้อยแปดรอบ ครูโน้ตจะรู้สึกว่า ร่างกายเรามันเหมือน set zero ใหม่อะค่ะมัน reset ใหม่มัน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 ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีพลังที่จะ ทำอย่างอื่นต่อไป นะคะก็ถ้าใครอยากจะลองไหว้พระอาทิตย์หนึ่งร้อยแปดรอบก็ติดตามได้ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ
ใครจะมาเป็นนักเรียนหนึ่งร้อยแปดรอบค่ะ
ครูโน้ต ครูโน้ตจะพาไหว้พระอาทิตย์หนึ่งร้อยแปดรอบนะ
ไหว้
เดี๋ยวครูโน้ตพาไหว้ค่ะ ไม่ใช่ไหว้ปลกๆอย่างนี้นะคะ นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ครูโน้ตด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ โบกมือลาค่ะ เลิศ ก็เดี๋ยวฉันจะเอาคลิปเธอไงไปตัดต่อเป็นหนึ่งร้อยแปดรอบ
อันนี้มันกี่รอบ